คุณกำลังประสบปัญหาเหล่านี้ใช่หรือไม่ อยากเติมเกมมือถือราคาถูก แต่ไม่รู้ว่าจะเติมร้านไหนดี อยากเติมทันที แต่ร้านที่จะเติมต้องรอไม่รู้ว่านานถึงเมื่อไหร่ ต้องนี่เลย เรือจีโร่สำหรับร้านนี้นะครับ ต้องบอกว่าเขารับเติมเกมมือถือมานานมากกว่า สี่ ปีนะครับ เป็นร้านที่ผมใช้บริการเป็นประจำนะครับ ก็สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือนะครับ ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่นะครับ อันนี้ของดีจริงๆนะ ที่สำคัญถ้าเพื่อนๆบอกว่ามาจาก DaNe Channel นะครับ จะได้รับส่วนลดราคาพิเศษด้วยนะสำหรับคนที่สนใจนะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะ เพื่อนๆสามารถคลิกเข้าไปได้เลยครับ โอ้ยสื่อสวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สำหรับวันนี้เราก็มาอยู่เกม เจ็ดบาปกันอย่างเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาเล่น พี วี พี ในโหมดชั้นสูงกันนะครับ ซึ่งตัวละครที่ผมจะมาเล่นในวันนี้นะครับ ก็นี่เลยครับ Tarmiel แห่งมหาสมุทรนะครับสำหรับสาเหตุที่ผมมาเล่น Tarmiel นะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับ พี วี พี ในโหมดชั้นสูงเนี่ยมันมีกฎพิเศษมานะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกฎพิเศษกันก่อนเลยดีกว่า ท่าทางอันแข็งแกร่งนะครับ อัศวินทั้งหมดจะถูกลด damage ที่ได้รับเมื่อถูกโจมตีขณะตั้งท่าถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็นอกจากนี้นะครับ เขาจะล็อกอัตราดูดเลือดของอัศวินทุกคนที่เข้าร่วมต่อสู้นะครับ ให้เหลือศูนย์นะ เพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยจะไม่สามารถโจมตีเพื่อดูดเลือดได้นะครับ ซึ่ง Tarmiel นะครับ ต้องบอกว่าเขามีเมตตาแห่งมหาสมุทรอยู่นะครับ ทำให้ถ้าเขาถูกโจมตีใน turn ศัตรูนะครับ เมื่อเริ่ม turn ของเรานะครับ เขาจะสามารถฟื้นฟูพลังชีวิตของตัวเอง หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังป้องกันได้นะแล้วก็พลังป้องกันของเขาครับ ดู อันนี้นี่คือค่าพลังป้องกันเพียวๆนะครับ ยังไม่ได้รวมตัวละคร support หรือว่าอาหารนะ ตอนนี้ หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อย แล้วครับ ก็จะเห็นได้ว่าพลังป้องกันเนี่ยมันสำคัญกับ Tarmiel มากนะครับ ยิ่งไปกว่านั้นท่าไม้ตายของ Tarmiel นะครับ ท่า Arc เนี่ยมันจะสร้าง damage จากพลังป้องกันของ Tarmiel ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นตัวละครตัวนี้นะครับ พลังโจมตีถามว่าจำเป็นไหมก็จำเป็นอยู่นะ เพราะว่าท่าแรกเนี่ยมันขึ้นอยู่กับท่าโจมตีนะครับ แต่ว่าอย่างอื่นนะครับ นอกเหนือจากท่าแรกทั้งท่าไม้ตาย เมตตาแล้วก็เอกลักษณ์นะครับ ตรงนี้เนี่ยจะขึ้นอยู่กับพลังป้องกันทั้งหมดเลยครับ Tarmiel เนี่ยค่อนข้างเป็นตัวที่เฉพาะทางมากๆนะ เซตที่แนะนำนะครับ ก็จะเป็นเซตป้องกันล้วนเลยครับ ส่วนออฟลอนะครับ ก็จะเหมือนปกติเลยนะ เป็นโจมตีป้องกันแล้วก็เลือดครับ ก็สำหรับทีมที่ผมจะมาเล่นในวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมมาเล่นทีมถึกกันหน่อยแล้วกัน ไม่ได้เล่นมานานนะครับ เพราะอาทิตย์นี้เนี่ยมันมีกติกาพิเศษอยู่ด้วยนะ support เอทรอซ่านะครับเราก็ไม่ควรใช้ตัวละครที่มันได้อัตราดูดเลือดนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะใช้เป็น เอ่อ นี่ครับ รูทเชล support เอทรอซ่าไว้แล้วกัน แล้วก็ส่วน Tarmiel เนี่ยผมใช้เป็น galan นะครับ เพราะว่ามันเพิ่มอัตราทนทานอีก ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะ ก็ถ้าจะให้ดีนะครับ เซต galan เนี่ย ถ้าอยากให้ Tarmiel เราสุดจริงๆนะ หาเซตป้องกันทั้งชุดใส่ให้ galan เหมือนกันอีกตัว ก็น่าจะดีนะครับ แต่ว่าของผมก็ยังไม่ได้ทำนะครับตอนนี้ สำหรับอาหารที่กินนะครับ ของทีมนี้เนี่ย เราจะกินเป็นอาหารเพิ่มพลังป้องกันกันนะ โอเคครับ ก็ค่าพลังป้องกันของ Tarmiel ของเรานะครับ ทะลุ สองหมื่น ขึ้นไปแล้วนะ ส่วนตัวละคร sup ตำแหน่งสี่นะครับ แน่นอนใช้โกเทอร์เขียวครับ เพราะว่าเราเล่นทีมถึกนะ โอเค ก็ถ้าพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลุยกันเลยดีกว่า สาม สอง หนึ่ง ไปเลยครับ โอเค โอ้โห เจอทีมป่าเดวันนะครับ เขาได้เปิดก่อนด้วยนะ อันนี้นี่ <laughs> ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ
悪夢から覚めることはできない。
โอเค โอ้โห ดู <laughs> Tarmiel เราขึ้นโดดทนเลยครับเพื่อนๆ โอเค ป่าเล้ง Tarmiel นะครับ อันนี้ดีนะ เพราะว่า Tarmiel เนี่ยมันเท่ากับ gen เลือดขึ้นมาได้ครับ ดูกลับมาเต็มแล้วนะครับ ก็สิ่งที่ต้องระวังทีมนี้นะครับ คือ elizabeth จังนะ เพราะว่า elizabeth จังเนี่ยเขาจะสามารถยกเลิกตั้งท่าของเราได้นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมตั้ง Tarmiel ไว้ก่อนเลยแล้วกัน แล้วก็ใช้เอสโรซาโจมตีนะครับ กับลดเกรดทิ้งไว้ก่อน
何かしら。悪夢から覚めることはできない。
โอเค การ์ดค่อนข้างสวยนะครับ ตานี้
我をたたえ。
โอ้โห เราดูดเลือดไม่ได้นะ โอเค เกาะมาครับ เดี๋ยวรอบนี้เนี่ย เดี๋ยวผมตั้ง Tarmiel นะครับ แล้วก็ใช้เอสโรซ่าไปเลย ส่วนอีกอันนึงเนี่ยผมลดเกรดทิ้งไว้ก่อนแล้วกัน
何かしら。悪夢から覚めることはできない。インベージョンアロー。
โอ้โห แรงมากครับ ไม่เป็นไร แรงมาแรงกลับ โอ้โห ดู อันนี้เนี่ยเราดูดเลือดคืนมาไม่ได้นะครับ ข้อเสียเลยนะ ก็เดี๋ยวผมเร่งตีป่าไปก่อนแล้วกัน แล้วก็ตั้งท่าไว้เหมือนเดิมครับ กับโจมตีดูดเลือดกลับคืนมาหน่อยนะ มา
うん、オッケー。
โอเค ป่าตายอยู่ เรียบร้อยครับ หนึ่งชีวิตเออ มันดูดเลือดคืนมาไม่ได้นะ <laughs> ผมก็เบลอร์นะครับ แต่ไม่เป็นไร ตอนนี้เนี่ยเราได้อันติสองตัวแล้วครับ
悪夢から覚めることはできない。
เออ ฟูลเคาน์เตอร์ไป โกเทอร์ เฮ้ย อย่าตาย
フルカウンター。
โอเค โอ้โห เกือบบินครับ ก็มาเดี๋ยวเราฮิลกลับขึ้นมาก่อนนะครับ Tarmiel เนี่ยฮิลได้นะ ไม้ตาย แล้วก็ใช้เอสโรซ่านะครับ กับ เอ่อ buff โกเทอร์ทิ้งไว้เลยแล้วกัน มา โอเค ป่าไปแล้วครับหนึ่ง อ๋อ สดชื่นครับ
インベージョンアロー。
今度こそケリをつける。
フルカウンター。
โอเค เรียบร้อยครับ แสนสองนะ
死んで当然だ。
โอเคมาครับ โอ้โห เจอสาม สามเผ่านางฟ้านะครับ อือหือ ค่าพลังรูเชลของเขานี่สูงด้วยนะ ดูครับ ของผมโดนลดเกาะไปสองตัวด้วยครับ อันนี้ค่อนข้างหยาบเหมือนกันนะ แต่ข้อดีคือศัตรูเนี่ยเขาไม่มีตัวทำลายไอ้นี่นะครับ เขาเรียกว่าอะไรอะ ตั้งท่านะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมบัฟ เอ่อ Tarmiel ไว้ก่อนเลยครับ สองใบนะ แล้วก็ตั้งท่าไว้เลย
何かしら。
เออ อาร์คชิล สาม turn ไปครับ
何かしら。
โอเค อาร์คชิลมา อาร์คชิลกลับ
いい顔してる。
ก็เดี๋ยวผม buff โกเทอร์นะครับ ใช้ฟักทองขั้นสามกับตั้งทอนไว้นะ ศัตรูเนี่ยเขาจะได้ลดเกรดโกเทอร์ไม่ได้นะครับ
や、悪夢から覚めることはでき
เออคือหลอน Halloween
うん、オッケー。フルカウンター。
เออโดน full counter ไปครับ สามหมื่นเก้าพัน นะครับ แรงอยู่นะ เอสโรซ่า
さようなら。フルカウンター。
full counter สี่หมื่นหนึ่ง
何かしら。
โอเค <laughs> อาร์คชิลมาอีกแล้วนะ ไม่เป็นไรครับ ก็เดี๋ยวผม ulti นะครับ แล้วก็ buff เอทรอซ่านะ แล้วหวดไปเลยครับ มา
霊装キャッシボル第一形態。
โอเค ตายไหม Tarmiel โอ้โห ไม่ตาย เอทรอซ่าปิด เรียบร้อยครับ
勝利。勝利。
โอเค น่าจะไม่มีปัญหาอะไรแล้วนะแบบนี้ สามใบไปเลย <laughs> ตายไหมหนึ่ง โอ้โห ไม่ตายนะครับ เหลือนิดเดียว โอเค ไม่เป็นไร เกิดใหม่
いい顔してる。
โอ้โห โห โห เดี๋ยวเดี๋ยวโคตรแรง
勝利。
โอเค อื้อหือ เกือบตายครับ เดี๋ยว ยังดีเราฮิวกลับมาได้ครับ มา เดี๋ยวดูว่าปิดได้เลยหรือเปล่านะโอเค เรียบร้อยครับ ห้าแสนสอง นะ
私の勝ち。
โอเคครับมา เรามาเจอทีม โคตรเขาเรียกว่าอะไรโคตร debuff นะ เดี๋ยวมาดูว่าทีมเราจะแก้ทันหรือเปล่านะครับเราเริ่มหลังด้วยนะอันนี้
そこまでよ。
โอเคทำเอลเราขึ้นอดทนครับได้อยู่ได้อยู่ ใส่ใคร
下がりなさい、悪党。
โอเคครับทามีเอลนี่โดนเลยนะ ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมใช้โกเทอร์ไปก่อนนะแล้วก็ ทอนเอสโรซ่าไว้ครับล้างสถานะนะแล้วรวมทามีเอลไว้ก่อนเลย
悪夢と冷めることはできない。
みんなのためです。
บัฟโกเทอร์นะครับ กับตั้งท่า โล่ทามิเอลไว้นะครับส่วนอีกใบนึงเนี่ยผม ใช้ทามิเอลเอ่อลดเกต เอมิเลียไว้ก่อนแล้วกัน
インベージョンアロー。何かしら。うん、オッケー。
โอเคครับโดนลงไปสามจุดนะหยุดไม่ได้ด้วยนะบอกเลย
諦めるのはまだ早いです。はあ。
ก็เดี๋ยว ulti ไปเลยครับ แล้วก็ใช้ทามิเอลนะครับ ทามิเอลสองใบแล้วกัน โอเค เอาชัวร์นะว่าจะไม่ได้ ulti ครับ Elizabeth โอเคเรียบร้อย โคตรแรงเดี๋ยว โอเคหนึ่งศพครับ ตายไหม ขาดนิดเดียว ไม่เป็นไรตาหน้าน่าจะเก็บได้อยู่นะ
怖いか？
โอ้โหโกเทอร์โดนเจ็บมาก
怖いか？
ตายไหมเนี่ย โอเคยังไม่ตาย โอเคโอเค โกเทอร์นี่เจ็บมากครับตอนนี้ก็เดี๋ยวผม buff เอสโรซ่าไว้ก่อนนะ แล้วก็ลดเกต merlin ไว้ก่อนเลยครับมา
インベージョンアロー。
อาร์คบีม โอเค โหบอกเลยตานี้อย่างยื้อครับ
諦めるのはまだ早いです。
ถ้าพลาดนี่ตายนะ น่าจะโดนล้างซ้อนโอเค โกเทอร์ผมว่าโดนเป็นเป้าอ่าหมดแล้วครับมา ก็ถ้าหมดแบบนี้นะครับเดี๋ยวผม ลดเกตไปชิวๆก่อนนะหนึ่งใบครับแล้วก็ ตั้งโล่ทอตั้งโล่ลด damage ไว้นะครับส่วนอีกอันนึงเนี่ยผมเก็บเอมิเลียไว้เลยแล้วกัน
オッケー。何かしら。
เรียบร้อยครับ <laughs> บอกเลยชิว
諦めるのはまだ早いです。
elizabeth จังไม่น่ารอดครับ จากความแรงเมื่อกี้แล้วนะ มาปิดเกมกันเลยดีกว่าใช้อาร์คไปเลยนะครับ แล้วก็ตีไปเลยนะสองทีซ้อนครับ เก็บได้ไหม โอเคครับ สี่แสนทะลุโล่ตายหมดเลยนะ
死んで当然だ。
เรียบร้อยครับ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับคลิป พี วี พี ในโหมดชั้นสูงกับ Tarmiel ในวันนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าใครที่ปั้นตัวละครใส่ตั้งท่ามาเยอะๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Tarmiel นะครับ เอทรอซ่า อาร์เธอร์ เอ็กซ์คาลิเบอร์นะครับ หรือว่าดัตต่างๆเนี่ยเพื่อนๆลองเอามาใช้เล่นกันดูได้นะ เพราะว่าถ้ามาใช้ตอนนี้เนี่ยถือว่าได้เปรียบฝ่ายตรงข้ามพอสมควรนะครับ เพราะเหมือนกับเราได้ passive เพิ่มมาฟรีๆนะครับ ลด damage ที่ได้รับถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกันสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ อยากจะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไป ยังไงก็ช่วยกดไลค์ Subscribe นะครับ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ สำหรับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมมากนะครับ รวมไปถึงผู้สนับสนุน YouTube Membership ช่อง DaNe Channel ทุกคนนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ